หยอกเราเล่นค่ะ ฮัลโหล วันนี้สวยมาก Hi Piano ฮัลโหล เปิดมาเจอพอดีกำลังไปเกษาค่ะ ทำอะไร เขาทำอะไรอ่ะ โอ้คนนี้กำลังจะไปเกาหลีนะคะแบบ
เอาละเอาละเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไปแบบว่าฝึกร้องเพลง
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวตามไปด้วยเดี๋ยวตามไปด้วยไม่มีคนจะไลฟ์ด้วย
คิดอีกทีดิคิดอีกที
Contact lens ของ O Lens โหคนดู1,000แล้วอะ
คนนี้โสดนะคะจีบได้นะคะคนนี้ค่ะน้องอาร์มโสดนะคะ
คนนี้ไม่โสดเหรอคะคนนี้ไม่โสดเหรอคะ โสดไหมคะ
โสดค่ะ
แล้วคนนี้โสดไหมคะ
โปรโมทน้องอาร์มหน่อยค่ะ
ขอสเปคค่ะขอสเปค
อุ้ย
ไม่โสดเหรอ สวยทั้งคันหมดเลย สวยทุกคน
เจ็บมาก
โห1,400แล้ว
อาร์มอย่า drop energy แล้ว
ขอร้องเพลงหน่อย
เฮ้ยพี่คนนี้จะไลฟ์กับหนูหนูเผลอกด
ขอร้องเพลงหน่อย
cancel อะ sorry เราแบบสุ่มไลฟ์ดีกว่า จะดีหรือเปล่า นี่คือกดโมๆได้เลยใช่ไหมอุ้ยรู้สึกไม่ดีเลยอะถ้าแบบ อุ้ยถ้าสุ่มไลฟ์แล้วแบบ เรื่องมิวยังไงก่อน จะดีหรือเปล่าถ้าแบบอยู่ดีสุ่มไลฟ์แล้วแบบ โดนปะ ไม่ดีเนอะ
ไม่ดี
อย่าสุ่ม อะไรนะ
แบต
อ๋อแบตเหรอ ไม่กล้าเลื่อนลงเดี๋ยวเพื่อนตลก ตลก วันนี้แจ้งเตือนเหรอคะ กลัวหนูไม่หรือว่าหนูจะสุ่มไลฟ์ เพราะแบบเดี๋ยวโดนเลยดิ
คอมเมนต์ขึ้นไวมาก
ใช่ปะแบบอ่านไม่ทันนะ
อ่านไม่ทัน
ทุกคนรู้ใช่ไหมวันแรกที่หนูไลฟ์อะคือ
อ่านไม่ทันเลย
หนูแบบอ่านทุกคอมเมนต์อะอันนี้คือแบบปล่อยผ่านละแล้วก็เลือก
ใครนั่งข้างหลัง
เฮ้ยไม่มีนะคะ ไม่มีคนนั่งข้างหลังนะคะ หาได้เก็บมาก
เดี๋ยวมันแม่ เร็วอาร์มร้องเพลงเร็ว เพลงโปรดวันนี้เพลงเนี้ย
เปิดเพลงเป็นโนไหม เป็นโนเคยมีเพลงไม่ใช่เหรอ
เพลงอะไร เฮ้ยหนูมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ทีนี้เพลงอะไรวะ
ใกล้เกิน
อ๋อ
อุ้ยหนูงงมากเลย เพลงชื่ออะไรอ่ะ
ใกล้เกิน
ใครร้องอะ
เสียง เสียง
มีคน request live ด้วย
1745029
อาร์มเนี่ยเลือกเพลง
ไม่เคย on time ขนาดนี้เลย
ไกลแค่ไอ้อะไรนะ
ถึงแล้วเหรอ
จะถึงอะ
เลือกเพลง
ใกล้เกิน
ไม่ใครเป็นคน
เอาเพลงอะไรดีอ่ะ
Gemini
โอ้ Gemini ชอบมา
Too close to handle ปะ
กชอบ Gemini อ่ะ
เพลงอะไรนะขอ
ใกล้เกิน
งมาร์กอะ
อันนั้น
อ่
ไม่ใช่
แค่ไหน
า
แค่ไหนแค่นั้น
แค่นั้น
เออ เอาไปเปิด ให้อาร์มโชว์ร้องเพลงนะ
โอ้ยเป็นโนร้องเพราะกว่าตั้งเยอะ
อ๋อไม่ได้ปฏิเสธนะ
ไอ้ปฏิเสธไงเป็นโนร้องเพราะกว่า
ไม่21หรือเปล่าคะ
คุยคนเดียวได้เลย
Tap tap มีคนถามว่าเมนใครในบัส รู้จักแค่ภูทชัยเลยรุ่นน้องค่ะ หุยแสงดีมากเลยพอต้องเข้ามาละ
ขับรถก่อนนะคะ
แล้วก็ผีเลยอ่ะ
ร้องให้เร็ว
เดี๋ยวเอามาแล้วมาแล้ว
เพลงที่ร้องไม่เพอตายอ่ะเลย
ใช่ อันนี้มันเสียงภูเลยอะ
ใช่น่าจะเสียง พูด
ๆถึงแล้วนะคะ พี่เขาถึงทุ่มครึ่งหรอ กินกันก่อนมันจะน่าเกลียดปะ
ต้องให้เพื่อนเต้นเพลงนี้ซะแล้วเพราะอามเต้นกันปะเพลงเนี้ย
ได้อยู่
แต่อยู่เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง
อุ้ยมึงเลี้ยวผิด อุ้ยฝั่งนู้น
อ๋อใช่ใช่ใช่พยายามต้องไปใช่ ต้องยูเธอหรือเปล่า
โอ้ my god
เป็นเพื่อนภูเหรอคะเป็นรุ่นภูเป็นรุ่นน้องค่ะ ตั้งแต่แบบเด็กๆแล้ว
ยาวเลยมึง
เหรอคะทุกคนคนใช้เยอะใช่ไหมแต่ว่า ลองปะ อย่าเลย
อะไรเหรอ
อย่าเลย เอาเข้ามาเร็ว หายเปื่อยแล้วเอาสักหน่อยแต่ว่าหนูก็ยังแบบไออยู่
จอดตรงนี้แทนได้ปะวะ
ให้ได้แค่ไหน เป็นได้แค่นั้น รู้ให้ทุกวัน ก็ตรงนี้เลยปะเอ้ยไม่ใช่ปะ
ออกไม่ได้วะ วนวนไปทางไหนนี่ก็เกสรปะ
อืม เข้า
หรือกูเลี้ยวมานี่
เลยตรงนี้กันเลย
จอดฝั่งนี้ก็ได้มั้ง
มีคนบอกเพราะมากคนข้างหลังหนูร้องอยู่ค่ะเมื่อกี้
หรอ โอ้
มึงมาจากฝั่งนี้เลยนะ
มันนี่จอดได้เลยอ๋อเข้าไปจอดเหรอ
เออแต่จริงๆก็จอดฝั่งนู้นกูไม่ทัน
ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลยังได้มีเธอข้างกายถ้าที่ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม No matter what, no matter what ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
ฮะ หืม ใต้ดินแบบใต้ดินมาก
เป็นโนอันนี้คือกูอ๋อ จะถามว่าอันนี้คือกรุงเทพหรือกสิกรกรุงเทพหรือกสิกร
ว้าว
มึงมีเงินสดปะ
มี
มี
เท่าไหร่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อย คือกูเปิดกระจกไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
เมื่อคืนดูค่ะ
อะไรนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่พบเลขที่บัญชีในระบบ เดี๋ยวนะ หนึ่งหนึ่ง
เดินข้ามไปฝั่งนั้นไกลปะวะ
Lost connection แล้ว
อยู่ basement หรือวนมาจากฝั่งนู้นดีวะ
อ๋อ
มันเชื่อมกันปะฝั่งนี้กับฝั่งนู้นอะเพราะมันคือ basement
เออไม่รู้อะ
จอดนี้เลยได้ปะ
อ๋อเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนมันแบบ ทะลุถนนไปขนาดนั้น
กูก็ไม่รู้
มันขนาดนั้นเลยเหรออาจจะต้องขึ้นไป
จอดไหนได้บ้างวะ
ทุกวัน ฉันหา
เมื่อคืนเหรอ
เขาจอดรถเป็นวะเนี่ยมึง
โอ้ย ไม่รถเขาใหญ่ด้วย
เออจริง
คือต้องส่องไฟฉายไม่งั้นเหมือนปีศาจ
ปีศาจเหรอ
จะจอดใกล้สุด
เป็นโนมีคนเลยเป็น วันนี้เป็นโนไปเดินสยามด้วยนะครับทุกคนใครเจอก็ นั่นแหละครับเป็นโน เดินกับผมอีกใส่ชุดสีดำเป็นโนเสียอะไรวันนี้ สีนูดสีชมพู
พูด ไปเรื่อยแล้ว
เอานี้แล้วกัน
คนดูแบบ1,900หนูต้องการไอ <coughs>
Let's go.
เราจะถือลงไปได้ไหมอะ วันนี้กระเป๋าน่ารักมากทุกคน
อันนี้ปิด hotspot ยังไงอะ
ทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่ชั้นไหน
ว่าอยู่ฝั่งนู้น
แต่เขาพี่สอนที่สอนมาก
ใช่ใช่ใช่บอกให้พี่สอน หิวมากนะคะ
ปะ ไฟจะดับปะ
ดับโอเคทุกคนไปแล้วนะ เดี๋ยวหนูไม่สวย ปุย <laughs> ปุยนะคะ